กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนทั้งไกลทั้งไกลวันนี้มาพบมาพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องกับช่องผู้ไทเมื่องลาวพี่น้องเอ้ย
<laughs> เรียนทันใจ
มามามาพี่น้อง มากินแกงเห็ด
มาเด้อเห็
เห็ดเขาเอิ้นเห็ดหรอวะ
ดขม
เห็ดเพิงบ่เห็ดเพิงขม
อืม เห็ดผึ่ง
มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันแกงชุบผักติว
เด้อเด้อ
เต็มถ้วยพี่น้องเอ้ย มามามาข้าวเหนียวฮ้อนๆ อายทวนๆมีส้มผักความ
สมพัก
ประ
ขมขมหน่อยหนึ่ง
อายหวนหวนอยู่
ไม่เคยเห็น
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
เห็ดผงขมขมอยู่เด้อ
เห็ดเพิ่งขมกะขมหรอวะ
สมพัก เห็นปะ
เดี๋ยวกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แกงเห็ดขม อืม
จำแจ่ว ซื้อมาจากตลาดเมื่อวานเนี่ย100โลนึงพอดี ซื้อหมดบ่ผักติ๋ว
อืม อร่อยจัง สมพัก
เกลือบรุษฮอกคอพี่น้องเลย <laughs> มีชุมพักพร้อมพี่น้องเอ้ย
ขมอยู่เด้อ
รู้สึกแปลกๆอยู่ว่าแปลกเพลอ ไฟไหม้นะไฟไหม้โห โดดพามอ่ะ
ตำแจ่วตำแจ่ว เนี่ย อืม
แซ่บพี่น้องเอ้ย กินข้าวมันฮ้อนนี่โอ้ย สุดยอดเท่านั้นแหละ สุดยอดคือเบอร์อ่อน
อ่ะกรุบกรุบกรุบ เนี่ย ดอกไง
ไปกินน้ำขมบ่เห็นนี่
อืม
มีขมบ่
มาคมเป็นไหน ดอกหน่อยนี่ก็มี
หวานเป็นลมขมเป็นยาเขาวะ ยิงเขาเว้าแล้ว ฟ้าวกินฟ้าวเข้างานพี่น้องเอ้ย ชีวิตประจำวัน การมีเอสก็ไม่ได้กิน มันเป็นวัฏจักรคือเขาเว้าฮะ มาคือมีสาระแท้มันเนี่ย
<laughs> ลืม
อิ่มป่ะ
อิ่มแล้ว
กินมันคุ้ม เต็มโบ่งเลยพี่น้องโอ้ยฮ้อนฮ้อนเข้าน้ำมือ
ยังอายหวนๆอยู่บ่
คำเย็นมันก็มีแช่เลยพี่น้องเอ้ย กับเขาเนี่ย มันต้องกินร้อนๆเนาะ ฉันเอาเย็นมาต้มไปเพื่อจ้ะ <laughs> พอมันเย็นกินไม่แซ่บเอาน้ำเย็นมาต้มเป็นเพื่อ
น้ำยังอยากกินเย็นๆเนาะ เย็นจำได้ก็บ่เย็นน้ำ
มันคนละเย็นเนาะพี่น้องเนาะ เย็นน้ำกับเย็น กับข้าวคนละเรื่องกันเนาะ
กูบ่เอาไปอุ่นซะนะ มันร้อน
คำสุดท้ายพี่น้อง พาเอางานนะ
สดถ้วยเลยยังถ้วยสด ร้อน เบิด
งั้นฉันขอจบคลิปไว้จะด้วยเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม ไอ้ติดตามกดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้องใหม่ในคลิปต่อๆไป กาชาก็ขอจบคลิปไว้จะด้วยนะพี่น้องถ้าผิดพลาดประการเลยขอโทษขออภัยอะไร ไม่ได้เพื่ออะไรพี่น้อง สบายดี
สบายดี